นี่คุณสมพรเรื่องการเมืองกับเรื่องของไวรัสโควิดเนี่ยอันไหนจะแรงกว่า
มันการเมืองทั้งสองอย่างนะ
อันนี้การเมืองด้วย
การไวรัสกับการเมืองก็มันแทรกไง
เอาละ <laughs> แทรกตรงไหนเรา
แทรกเรื่องกันไป
อันนี้คือฝ่ายการเมืองก็มาดู
สินค้าควบคุมก็ได้อะไรก็ได้ร้านค้าเจ๊งร้านค้าคนเงียบเพราะโควิดก็บอกว่ารัฐบาลบริหารไม่ดีมันก็โยงกันหมดอ่ะ
อืม <laughs>
ตอนนี้ปัญหาก็คือว่า ผีน้อย 5,000 คนบางส่วนก็กลับมาบ้างแล้วเนี่ยนะแล้วมีไข้หวัดบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะมีไข้อยู่ด้วยเนี่ยนะจะทำยังไง
อืม อืม ตกลงตัวเลขมันกี่พันกันแน่เนี่ย
เพราะว่าคุณ ก็นายกบอกเป็นหมื่นแล้วอะแต่ตัวเลขที่แจ้งมาแต่แรกกัน 5,000 ตอนนี้นายกก็บอกว่าเป็นหมื่นแล้ว
เขาบอกมีตัวเลขบางส่วนนี่กลับมาแล้ว
บิดอ่ะ
บางส่วนเนี่ย กำลังจะกลับเนี่ยไม่ใช่กลับทีเดียวทยอยกลับ
มันก็เครื่องบินลำเดียวคงไม่มาตั้ง 5,000 หรอกเครื่องบินลำละ200 300
นั่นแหละทยอย กลับมาทยอยกลับมากลับมาที200 300เนี่ย มาถึงก็เช็คก่อนว่าคุณมีไข้หรือเปล่าคุณมาจากเมืองไหน
คือถ้าไม่ประคม
และกักเนี่ยเขาเสนอว่าให้กักในค่ายทหารในจังหวัดบ้านเกิด
ทหารที่ไหนให้นอนล่ะ
จังหวัดบ้านเกิดในค่ายทหารมี เยอะแยะกว้างขวาง
แต่แนวที่นายกพูดไว้ก็คือให้ท้องถิ่นเนี่ยไปดูแล
อืม
หมายถึงว่ากักตัวที่บ้าน
อืม
แล้วก็ไปช่วยกำกับดูแลไม่ออกไปไหน ตรงนั้นแนวนะ
แล้วจะหนักกว่าอยู่ในค่ายทหารหรือเปล่าล่ะ
ค่ายทหารจะนอนไหนล่ะ
ก็หาเต็นท์หาเรื่องมาดิมีดิ <laughs> โถ่
เดี๋ยวก็เบิกงบกันอีก
มันต้องธรรมดาต้องใช้งบอยู่แล้วล่ะ
ก็เอาทหารเกณฑ์กลับบ้านไปก่อนชั่วคราวแล้วก็ให้ไปนอนที่พักทหารเกณฑ์
ก็เนี่ยไปนอน จังหวัดสักกี่คน
ก็ 5,000 ก็เป็นหมื่นคนแล้วทั้งหมดมัน 90,000 กว่าคนอ่ะหรือแสนเป็นแสนคนอ่ะจะมากันหมดนะ
คงมาไม่หมดหรอกพวกที่มันเข้าเมืองโดยถูกต้องอาจจะไม่อยากกลับก็ได้
90,000ไม่ถูกต้องก็ 8-9 หมื่นนี่แหละ
คือคนไทยที่อยู่ที่เกาหลีเนี่ยเยอะมากนะ
200,000 กว่าแสนกว่า 200,000 กว่าแต่ว่าที่ผิดกฎหมายนี่ก็เกือบแสนแล้วนะ
เยอะเยอะเยอะมาก อืม
คือตัวเลขที่ถูกกฎหมายมันน้อยกว่า ตัวเลขผิดกฎหมาย
แต่ว่าจำนวนที่แท้จริงเนี่ยไม่เห็นมีใครมาแถลงว่า
ก็เหมือนชาวพม่าที่อยู่ในเคยแถลงนะ
กระทรวงต่างประเทศต้อง
กระทรวงเกาหลีก็เคยแถลงมามันตั้ง 90,000 กว่าคน
ที่ไปโดยชอบด้วยกฎหมายนะ
ไม่ทอบ
<laughs> หมายถึงชอบด้วยกฎหมายเนี่ยกี่คน
ชอบโดยกฎหมายเนี่ยมันแสนกว่าคนมั้งแต่ว่าอยู่กันประมาณ
อืม
200,000 ทั้งหมดอ่ะ
อืม แต่ที่
ถ้าจำไม่ผิดนะ
เมื่อวานซืนที่ดราม่ากันมากก็คือเรื่องของ อยากกลับบ้านแต่ไม่มีตังค์
มันใครข่าวมาจากไหนนะ
ไม่รู้ผมเห็นมีเล่นกันเยอะเลยอยากกลับบ้าน
ส่วนใหญ่มันก็พ
ให้รัฐบาลช่วยหน่อย
วกเกลียนทั้งนี้แหละ
แล้วทำงานตั้ง6 7 8 9 ปีบอกไม่มีตังค์กลับบ้านมันไปทำงานยังไงอ่ะ
แต่ครั้งนู้นก็บอกเขาไม่ใช่เขาบอกเขาจะต้องการกลับบ้านเขาต้องการว่า เขาต้องการว่าจะให้เขาต้องทำยังไงเขากลับมาเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงต้องกักตัวเขาหรือว่าอะไรแค่นั้นเองก็ต้องการทราบนะแต่บางคนก็ต้องการว่าเอาหางานให้เขาทางกรุงเทพด้วยทางเมืองไทยด้วยอะไรด้วยนี่นะ
อืม อืม อืม
ทางโน้นก็ไม่มีงานอันนี้ก็ไม่มีงานจะหางานที่ไหนล่ะ
อืม <laughs> เออเออ อืม
ช่วงนี้แล้วเก็บเงินได้เยอะวะล่ะแต่ก็จริงๆไอ้ด้านหนึ่งนะเรา ตอนนี้ก็มีการตั้งข้อรังเกียจกันเยอะนะ 5,000 คนเนี่ยตัวเลขมันก็ดูจะเยอะแต่ว่าจริงๆอาจจะเป็นหมื่นหรือว่าหลายหมื่นแต่ว่าคนเหล่านี้ก็อย่าลืมว่าเขาก็
อืม อืม เขาก็คนไทยอ่ะ
คนไทยแล้วเขาก็ช่วยเหลือชาติในการทำงานส่งเงินกลับมา ให้ญาติพี่น้องให้
อืม
ลูกเมียใช่ไหม
ใช่
นะครับมันอย่าไปตั้งค่ารังเกียจเขาเลย แต่ว่าหามาตรการที่จะดูแลไม่ใช่โอ้โหกลัวกันไปหมดทุกอย่างกลัวกันหมด
อืม เขาหา แต่ที่สำคัญคือคุณอนุทินบอกว่าผมยังไม่รู้เลยว่ามีพวกนี้ด้วย
รัฐมนตรีสาธารณสุขจะไปรู้อะไรหรอกนี่รัฐมนตรีแรงงานรู้
อืม เออ <laughs>
แต่คุณอนุทินก็ปิดเฟซปิดเพจไปแล้วเอ๊ะปิดเฟซ
คือ เขามีประกาศอะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็ประกาศ
อืม
ประเทศอันตรายที่9ประเทศ
อืม
ที่ว่าถ้ามาประเทศไทยต้องกักตัวไว้14วัน
อืม สักไม่นานก็เอานี่ออกนะ
ก็ไม่นานก็ออกแล้วปิดเฟซไปด้วยปิดชั่วคราวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า
ปิดเว็บ <laughs> เห็นว่าโดนเยอะไงโดนเยอะ
โอ้มีคนไปเม้นเยอะ
อืม
ก็แค่ 5,000 คนไอ้แค่ 5,000 คนนี่ก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้ว
อืม
ไอ้คนมาไม่รู้กี่หมื่นคนอ่ะ9ประเทศเนี้ย
<laughs> อืม
มีอิหร่านมีเกาหลีมีจีนมี ญี่ปุ่น
อืม
สิงคโปร์ฝรั่งเศสอะไรเงี้ยจะเอาไปไว้ที่ไหน
อืม
แต่ประกาศไปแล้วเนี่ยมาตรการทำไงยังไม่รู้
นั่นประกาศไว้แล้ว
คือบ้านเรามันชอบประกาศนะ
ก็เลยนี่แหละเลยโดนเยอะเลย
ชอบออกกฎหมายชอบประกาศแล้วก็ไม่ได้ทำ
พ่วงท้ายยาวเป็นวาเลย
<laughs> ว่ามากกว่าว่ามั้งผมว่าน่า
<laughs> เป็นวา
จะเป็น พันๆคอมเมนต์แหละ
อืมนั่นแหละ
หนักอะหนักอะก็เลยต้องปิดนะ
อืม
เฟซมันหนักจริงไม่ได้เกี่ยวกับคุณอนุทินนะเฟซหนักก็คุณมาร์คเขาเป็นคนดูเนี่ยเฟซอ่ะ
เขาก็มันปวดหัวเปิดมาถึงปวดหัวเอ๊ะทำไมมันมีแต่คนด่าวะ
<laughs> ไอ้ส่วนใหญ่ผมพูดแล้วผมไม่ได้อ่านนะผมไม่ได้กลับ <laughs> ก็จะว่าอะไรก็ช่างเขา
ไอ้พวกนี้
เมื่อก่อนเคยอ่านแล้วเครียด
มาพวกนี้ก็นี่แหละพวกติดโซเชียล
เมื่อก่อนเคยอ่านแล้วเครียดก็หลังตอนหลังส่งอะไรไปก็ไม่อ่านไม่สนใจใครจะว่าอะไรก็ช่างเขา
อืม เออก็ ค่อยว่างค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง
<laughs> พูดถึงพี่น้องเกาหลีนะเขาก็สะท้อนมุมมองมาเหมือนกัน
<laughs> อืม อืม
ว่าที่ไปกล่าวหาเขาที่ไปอะไรเขาเนี่ย
ไม่ใช่พี่น้องเกาหลีพี่น้องคนไทยเราที่อยู่ที่เกาหลี
พี่น้องในเกาหลีแหละ
<laughs>
ไปฟังเสียงเขาหน่อย
ฮะ
ฟังเสียงเขาหน่อยไหม
อันนี้อยู่ในเพจของ
ข่าว
ข่าว
ต่างแดน
ข่าวในต่างแดน
เกาหลีใต้
อืมนะก็อาจจะมาแก้อีกมุมหนึ่งที่ดราม่ากัน
กับคนไทยมันรู้เรื่องอะไรล่ะพูดไปก่อนที่จะรู้ว่าข้อเท็จจริงก็อยู่ที่เกาหลีไปฟังเขาหน่อย
อืม นั่นแหละนั่นแหละ อันนี้ไปฟังหน่อยอ๋อเชิญครับ
นะครับก็เห็นข่าวฮะเห็นกระแสนะฮะที่ตามนะฮะ รายการทีวีต่างๆออกข่าวนะฮะแต่ละช่องนะฮะเรื่องของผีน้อยการรายงานตัวกลับบ้านนะฮะนะครับเรื่องของโรคโคโรนาด้วยนะเนื่องจากระบาดในประเทศเกาหลีใต้นะครับก็มีการโจมตีผีน้อยเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยตกลงมันเป็นผีน้อยเนี่ยมันผิดอะไรนักหนาไหมมันผิดมันแย่กันไปไหมนะครับบางคนก็บอกว่าผีน้อยเนี่ยไปแบบ นะบางคนก็มุมมองในทางที่ไม่ดีอ่ะมันไม่ดีอ่ะนะฮะหลายเรื่องหลายอย่างเหลือเกินบอกว่าการลักลอบเข้าเมืองทำงานที่ผิดกฎหมายนะฮะแล้วตอนที่เขารายงานตัวกลับทำไมไม่กลับแล้วตอนนี้ทำไมถึงอยากกลับนะเนื่องจากโรคโคโรนาระบาดนะฮะตรงนี้ ในข่าวว่าเนรเทศออกนะฮะในประเทศเกาหลีใต้นะถือว่ารุนแรงมากๆนะฮะมันเราไม่ใช่นักโทษนะฮะผีน้อยเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดมากมายนะผีน้อยไม่ได้ไปก่ออาชญากรรมหรือไปปล้นไปฆ่าใครนะฮะนะครับแต่ว่าในเพจที่ลงตามโลกโซเชียลต่างๆไม่ว่านักข่าวก็ดีหรือว่ากระทั่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราก็ดีนะฮะการพูดคุยหรือว่าการที่พูดเกี่ยวผีน้อยเนี่ยนะครับถือว่า มันฟังไม่ได้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยจะกลัวอะไรทำไมอ่ะนะครับบางคนก็บอกว่าไม่ให้กลับ นะฮะเหมือนประมาณที่ว่าไม่อยากให้ผีน้อยเนี่ยรายงานตัวกลับบ้านกันฮะนะครับไม่รู้ว่ากลัวอะไรอ่ะกลัวโควิด -19 หรือเปล่าหรือกลัวอะไรนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นวิกฤตเป็นโอกาสนะสำหรับ คนไทยเองนะฮะหรือว่าทางรัฐบาลหรือทางการเองนะครับก็กลัวว่าเฮ้ยผีน้อยจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่จะนำเชื้อโรคกลับไปเผยแพร่อยู่ที่ไทยหรือว่าจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่จะนำมาจากต้นตอหรือว่าประเทศที่กำลังเป็นโรคระบาดในตรงนี้ฮะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในแทกูนะฮะอยู่ในเมืองแทกูในประเทศเกาหลีใต้หรือว่าอยู่ตามเมืองต่างๆนะฮะเมื่อกลับเข้าไปในประเทศไทยเนี่ยฮะก็มีข่าวลือเยอะแยะมากมายว่าเฮ้ยต้องทำมาตรการยังไงเพื่อตอบรับกับแรงงานผีน้อยทั้งหลายเนี่ยที่จะกลับบ้านเนี่ยฮะเราต้องหาวิธีป้องกันยังไงอ่ะหรือสร้างเกาะสักเกาะหนึ่งไหมเพื่อที่จะสกัดกั้นระยะเวลา14วัน21วันอย่างเงี้ยเพื่อดูการ ออกการของการแพร่เชื้อหรือเปล่านะฮะนะครับก็มีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาผมก็ยังงงว่าเฮ้ยตกลง เราเนี่ยเป็นคนไทยนะตกลงเราเป็นแค่ผีน้อยที่มาทำงานต่างแดนนะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับมันเกินไปหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะฮะบอกว่ามาเกาหลีใต้เนี่ยเป็น 8-9 ปีแล้วพอนี้ไม่มีเงินนะไม่มีค่าตั๋วกลับบ้านนะฮะนะครับก็เดือดร้อนเนี่ยอยากให้ทางการช่วยหรือว่าส่งแมสมาอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยผมว่า มันฟังแล้วยังไงอ่ะจริงๆอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ฮะนะครับแล้วยังมาตั้ง8 ปีบอกเฉพาะเนี้ยไม่มันหาซื้อหน้ากากอนามัยมันยากไม่จริงนะฮะผมบอกเลยว่านะตอนนี้ประเทศเกาหลีใต้นะฮะทางการเองทางรัฐบาลเองเนี่ยเขาสร้างหน้ากากออกมาเลยเขาไปวางขายตามหมาดลงหยอบก็ดีตามไปรษณีย์ก็ดีตามร้านยาก็ดีเขาแจกขายฮะเขาเข้าคิวกันซื้อนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะหาซื้อไม่ได้นะครับหน้ากากเนี่ยมีซื้อนะไม่ใช่เหมือนที่ไทยนะตัวเนี้ยที่ไทยเนี่ยใครที่ สั่งหน้ากากระวังด้วยนะฮะหน้ากากมือสองนะฮะเขาไปล้างไปชุบไปรีดนะฮะระวังยังวางขายกันเกลื่อนยังจับกันตัดติดตับเต็มเลยฮะที่ไทยนะฮะนี่คือสภาพที่ไทยแต่ในเกาหลีใต้เนี่ยเขาถือว่าเป็นวิกฤตนะครับที่ทางการที่ต้องมีส่วนในการที่จะช่วยปกป้องและป้องกันประชาชนบ้านเมืองเขาอะฮะเขาไม่เจาะจงว่าเฮ้ยคุณจะเป็นผีน้อยอันนี้พูดถึงในเคสที่เป็นผีน้อยทั้งหลายแล้วคนไทยที่อยู่ต่างแดนทุกคนไม่ว่าคุณจะมาแบบวีซ่า EPS ก็ดีหรือคุณจะเป็นผีน้อยมาก็ดีในเกาหลีใต้อะเขาให้การดูแลเสมอภาคครับผมทุกคนเนี่ยเขาบอกเลยว่าเวลาคุณไม่สบายคุณไอคุณจามคุณเป็นรู้สึกว่าคุณไม่สบายคุณเป็นโรคโคโรนาเนี่ยคุณสามารถไปหาหมอได้ทุกแหล่งด้วยแล้วเขาจะรักษาให้ฟรีด้วยนะครับจนกว่าที่คุณหายอ่ะนะครับเขาจะรักษาให้คุณด้วยแล้วไม่จับส่งตม.ด้วยฮะอันนี้คือทางการออกมาแบบนี้นะฮะตามหลักความเป็นจริงทางการออกมาอย่างนี้แต่กรรมตรงกันข้ามของบางคนที่ให้ข้อมูลไปตามสำนักข่าวหรือทีวีทั้งหลายเนี่ยบอกว่าจะไปมาหาหมอก็ไม่กล้า นะเพราะเรามาผิดกฎหมายเพราะเรามาเป็นผีน้อยอย่างเงี้ยนะครับจริงๆมันไม่ใช่นะฮะแสดงว่าไม่ได้ติดตามข่าวสารจริงๆนะฮะผมบอกเลยว่าทางการเกาหลีใต้เขาประกาศออกมาเรียบร้อยว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครหน้าไหนที่ไหนก็ตามไม่ว่าคุณจะเป็นผีน้อยหรือเป็นแรงงานต่างชาติก็ดีที่มาแบบถูกต้องหรือผิดกฎหมายนะครับณช่วงวิกฤตตรงนี้เขาช่วยกันปราบปรามฮะช่วยกันแก้วิกฤตตรงนี้ฮะและคุณสามารถไปหาหมอทุกโรงพยาบาลได้ด้วยรักษาฟรีนะฮะถ้าคุณเป็นโรคเนี่ยเขาให้การรักษาคุณฟรีด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอุ้ยเราไม่กล้าไปหาหมอถ้าแกไม่กล้าพาไปนะครับกลัวโดนจับบ้างล่ะกลัวเขาจะจับส่งตม.กลัวกลับไทยบ้างล่ะจริงๆไม่ใช่นะครับอันนี้คือตามความเป็นจริงคนที่ติดตามข่าวจะรู้นะฮะ
อ้าวน้องก็บอกว่าทางเกาหลีก็ดูแลดีนะรักษาฟรีด้วย
ผม ไม่เหมือนญี่ปุ่นนะ
แล้วก็แม้ว่าจะเป็นผีน้อยไปรักษาก็ไม่เป็นไร
ไม่เหมือนญี่ปุ่นนะ
ไม่ส่งตมเออไม่ส่งตมด้วย
ก็ทางการแพทย์จะเป็นอย่างนั้นเหมือนบ้านเราแหละ
อืม อืม
เวลาคนต่างชาติมาอยู่ในเมืองไทยนี่ก็โรงพยาบาลก็รับ
อืม
เต็มที่แหละ
บ้านเราเนี่ยเมียนมาเยอะแยะเลย
ก
รักษาอ็ยู่เนี่ย
นั่นแหละถูกที่ถูกกฎหมายกี่คนไม่ถูกกฎหมายกี่คนอย่างแม่สอดนี่ส่วนใหญ่ก็เป็นพี่น้อง
อืม อืมข้ามแดนมา
ข้ามแดนมาทั้งนั้น
เดินเดินเดินข้ามแม่น้ำมาก็
คือทางการแพทย์ก็มีจรรยาบรรณของเขาอยู่
อืม
แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีใครโพสต์วันก่อนเนี่ยว่าไปตรวจ ไม่ติดเชื้อนะแต่ไปตรวจ
อืม
เจอไป 80,000 กว่าบาท
เจอนักค่ารักษา
ค่าตรวจเฉยๆเห็นก็มีโรงพยาบาลอยู่นะ ในโรงพยาบาล
80,000 บาทหรือ80,000 เยน
80,000 บาท
อืม
เป็นเงินไทยแล้ว 80,000 บาท
เลยโอ้ทำไมขนาดนั้น
แต่เมืองไทยเขาก็ เอา list มาดูนะโรงพยาบาลที่ไหนราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
อืม คนไปรักษาวิชัยยุทธหรือเปล่า
แค่ไปตรวจเฉยๆแค่ไปตรวจ
เลย มันเทียบกับโรงพยาบาลวิชัยยุทธหรือเปล่าล่ะ
เทียบหมดเลยมีอยู่30 30-40 โรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่ก็พันขึ้นนั่นแหละแม้แต่โรงพยาบาลรัฐก็เองค่าตรวจมันแพงไง
อืม อืม ค่าตรวจอะมันเดี๋ยวประมาณนี้แหละ
พันขึ้นตรงนั้นแหละแต่ถ้าโรงพยาบาลเอกชนนี่ก็อาจจะเป็นหมื่นหรือหลายพัน
อืมพันขึ้น อืม
7-8 พัน
ค่าตรวจนะ
ค่าตรวจ
ผมเห็นเวลามีบินก็บอกค่าหมอค่าตรวจมันก็ประมาณพันกว่าบาทเนี่ย
ค่าหมอถ้าเป็นโรงพยาบาล รัฐก็50 บาทแต่หมอตรวจทีเอกชนก็50
อืม
บาทมาตรวจเดินตอนเช้ามาตรวจเป็นไงบ้างไข้
<laughs> อืม
เท่าไรอะไรเงี้ยอ้าวสั่งยา
ก็เข้าไปถึงก็พื้นฐานเลยก็วัดความดันชั่งน้ำหนัก
ถ้าโรงพยาบาลรัฐนี่ 50 บาท
อืม
แต่ถ้าโรงพยาบาลเอกชนนี่500บางที่นะแต่บางที่ก็อาจจะเป็นพันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> อืม อืมอืม
อ่ะนี่ก็เป็นปัญหาที่ ยังต้องเดินหน้ากันต่อนะ
ยังต้อง ตามกันต่ออาจจะอีกสัก2 เดือนละ
2 เดือนเลยเหรอ
มีนาเมษาเออ
เดือนเดียวพอ
เอาให้เมษาด้วย
เพราะจีนตอนนี้มันก็คลี่คลายเยอะแล้วจีนตัวเลขการที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
คือ 80,000 กว่าของเขาเนี่ย ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วนี่ 40,000 กว่า
อืม
นี่เหลือ 30,000 กว่า
อืมก็ออกไปเกินครึ่งแล้ว
แต่ว่า ทั่วโลกเนี่ย มันหมื่นกว่าคนนะ
ทั่วโลกมันยังมีอีกเยอะนะ
ที่ติดเชื้ออยู่
เมื่อวานเนี่ยอเมริกายังต้อง ลดดอกเบี้ยเร่งด่วนเลย
ตายไป5 คนในอเมริกา
ลดเร่งลด
มาทีหลังขนาดปิดประเทศแต่แรกเลยนะ
ประชุมฉุกเฉินเลยเมื่อวานเนี่ยไม่มีวาระมาก่อนนะ ลดดอกเบี้ยลงมาอีก
เอาใจขาหุ้นนั้นน่ะ
<laughs> รับ ไวรัสโควิด-19 ฮะ
ครับ
เอาเวลาหมดแล้วมั้ง
หมดแล้วครับไปละลานอนก่อน
เวลา ฮะ
ไปนอนกัน
ไม่นอนอีกเหรอ <laughs> เอานอนก่อนวันนี้นะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นอนดึกแล้ว สวัสดีครับ